<laughs>
จะตัวจะไป
ไม่ต้องกลัวจะไป
มีหน่อยไข่บินไข่บินไข่บิน
อ่า ไม่ลื่นเลยใช่ไหม โอ้โห โอ้จะถีบป๊าป๊าแล้ว วันนี้พาเด็กๆไปกรุงเทพนะคะให้มามีเอ่อพักอยู่ที่บ้าน เพราะว่าบ้านกำลังทำห้องน้ำใหม่ ตอนนี้ก็มาแวะกินข้าว
อร่อยอร่อย
อร่อย อร่อย
อร่อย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 
อร่อย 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 <laughs> อ่า ถึงบ้านมีหมาแล้ว เป็นไงคะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปเที่ยวกันไหม ชะปันอยากไปไหน
ไปตัวตาตันมาต่อ
ไดโนเสาร์นะ
ไปกันตรง
ไปไดโนเสาร์เหรอ เอาจานไปให้มีหมา
เนี่ย
อ๋อระวัง ระวังแตก ระวังแตกนะ
นี่มาตัวตาเต่าเลย
อ๋อ ชะปันช่วยเช็ดโต๊ะเหรอคะ
จะเป็นตัวอะไรอะป๊าป๊า
คนไหนเชอปันชี้สิ
ตัวเอง
คนไหนเชอปัน
นี่
หรอ แล้วคนไหนเชอรินคะ
นี่
นี่หรอ
จะเป็นตาตัวเอง
ไหนโชว์รูปให้แบบ เจอไดโนเสาร์แล้ว เชอปันเป็นไงคะ ไปถ่ายรูปไหม ไปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยไหม
ไม่
เชอรินเมื่อกี้เจอไดโนเสาร์หรือยังคะ กลัวไหม กลัว เชอปันล่ะ คะ
ตัว
กลัวเหรอ อ่ะไม่เป็นไร แต่เชอปันยังอยากขี่ไดโนเสาร์อยู่ไหม
เอามาเดี๋ยวลองดูหน่อยนะ
เอาไหม จะขี่ไดโนเสาร์กันไหม <laughs> เต้นเลย เต้นเลย <laughs>
เดี๋ยวมีมาไปหากบ
ไปมีมาจับกบมาแล้ว <laughs> ไม่ต้องกลัวเฌอปาน
ไม่ต้องกลัวอ่ะ อ่า อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะชปานาอ่ะฉันนี่ดอกไม้
อันนี้ดอกไม้ดอกไม้ค่ะไม่ใช่กบ
ดอกไม้ค่ะ ดอกไม้
โอ้ยโอ้ย
ดอกไม้
โอ้ยโอ้ยเชลินตีกบใหญ่เลย ไปเล่นสิไปเล่นไปเล่นไปปลูกผักไปปลูกผัก
มามามีหมาไปแบบมีหมาไป
<laughs> ขึ้นมาสิคะขึ้นมา เฌอปันไปจับกบไหม เชลินเอาให้เฌอปันตัวหนึ่ง เชลินเอาเอาให้เฌอปันตัวหนึ่ง <laughs> อันนี้ผักอะไรคะเฌอปัน อันนี้ผักอะไรคะ
เก็บหมดแล้ว
โอ้โหล้นแล้วลูก
นั่งตรงกลาง
อ๋อ
อ่ะจับดีๆนะ อาจจะปันนั่งให้ให้ตัวใหญ่เหรอ
อาจจะ
ตัวใหญ่เหรอ ตัวใหญ่เหรอ
อ๋อนั่นเล่นเป็นแอร์ก็ได้นะมีเครื่องบินอยู่โน่นน่ะ ไปนั่งเครื่องบินไหมเชลินเฌอปันโอ้ย เห็นเครื่องบิน ใส่หมวกแอร์หน่อย
นั่งอะไรไหมคะ ปันมานั่งกับ นั่งกับมีหมาไหม
ไปไปไปเสิร์ฟมีหมาคนหนึ่ง
นั่งเลย นั่งเลย
โอเค thank you thank you อ่าเสิร์ฟทั้งถาดเลยลูก
ไข่บิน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 
เอาขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เชลินขึ้นมา โอ้โห คันนี้ซิ่งอ่ะ โอ้คันนี้ซิ่งอ่ะ โยกใหญ่เลย คันนี้ซิ่งจังเลย เจ็ด โอ้ยเก็บไข่มาแล้ว ชาวนาเก็บไข่มาแล้ว ชาวนาเก็บไข่มาแล้วเหรอคะ
ป้า
ถามสุปันสิว่าให้เชลินก่อนได้ไหมคะ
จะเป็นแต่ไอ้ตัวนี้จะได้ไหมจ๊ะไม่ได้
<laughs> ไม่ได้ค่ะ คำนี้ของเซอร์ปันก่อนนะคะ
ฮะ
อืม
อ่ะนี่ไงนี่นี่เชอปัน
อื ม
อันน้ำซุปแล้วอ่ะ
ไง
อยากกินมันหมูเหรอ
อืม มาหมูไอ้ตัวอีกทีได้ไหม
ได้จะ
อ่ะ ขอบคุณค่ะ
เด็กด้วยจ้า
จ้า อืม บอกสิบอกดีๆสิคะ
เชลินไม่กินแล้วเหรอ
ดี
อ่าตักกินเองค่ะ ดูเจอปันตักกินเรียบร้อยเชียว
จับป้า จะไปต่อจะปั๊มเต้นไปจ้าไม่ได้จ้ะ จะไปไหนจ้า จะปั๊มตกใจงูได้ไหม อะไรปั๊มตกใจป้าเดิน ตกใจป้าแบบนี้
เชลินเชอปันทำอะไรกันอยู่คะ
กินเนาะ
กินเงาะ
กินกินกันดี
ฮะ
กินกันดี
แคมปิ้งเหรอ
อืมกินกันดี
อ๋อ กินเงาะแคมปิ้งเหรอคะ
อืม
<laughs>
อาปีโป้ Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อ้าวเชลีนขึ้นไปหน้าห้อง
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Daddy, Daddy. Yeah. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yeah.
อ่าเชอปันขึ้นไปเพลงอะไรอีก
ต่อไปอะไรอีกต่อไป E R F B I N W A D D E R F B I N W A D D E R F B I N R V Y D E R F B I N W A D D E R F B I N W B
ตั้มตั้ม
E R F B I N W B Dum Dum E R F B I N R V Y D E R F B I N W B Dum Dum E R F B I N W A
อ่า
E R F B I N W A
อ่าอ่า
E R F B I N R V Y D E R F B I N D A A
อ่าอ่า
E R F B I N D U L
ฮูเล่
E R F B I N D U L
ฮูเล่
E R F B I N R V N D E R F B I N D U L
ฮูเล่
เย้
เย้เชอปันทำอะไรอยู่นะคะ
นับไปกี่
อ้าวไหนระบายสีหน่อยสิ
Uh-oh.
รถไฟมาแล้ว
สถานีรัชดาภิเษก รัชดาภิเษก โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
อ่ะรถเบรกแล้วรถเบรกแล้ว
รถเบรกนะรถเบรกนะ
มีสไลด์สองอันเลยใช่แล้ว ไม่ลื่นเลยใช่ไหม <laughs> ไม่ลื่นเลย เจ๊เอ๋ เจปันกล้าจับไดโนเสาร์ไหม
ไม่กล้า
เชลินกล้าจับไดโนเสาร์ไหม
เออจับได้จับได้
อ๋อเก่งมาก
เก่งค่ะ
นี่ของเล่นมันไม่ทำอะไรเลยเจปัน
ตัวแรก
อ่ะหนูจะหนูจับหนูจับมือฉันก็ได้อ่ะอ่ะไม่เอาอ่ะอ่ะจับอย่างนี้อ่ะ
<laughs>
ไม่เอา
นี่เชลินจับ
<laughs> มันจับเลย
เก่ง เก่งมาก
จับกันตัวตัวอะไรเลย
ตัวใหญ่เลยใช่ เล็บลิ้นทำไม อุ้ยแลบลิ้นอีกคนแล้ว ไหว ใส่ในข้าวเหรอ
เอามาใส่ในเก้า
คน อืม
เอียเลย
เนี่ยสระว่ายน้ำก็อยู่ข้างหน้า
จ๊ะเอ๋สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะดีๆสิลูก จ๋า ทำอะไรกันอยู่คะ
อะไรคะ
เชลินทำอะไรคะ
อ่ะทิชชู่ค่ะ
ขอบคุณค่ะด้วยลูก โอ้ โอ้ ซ่าแล้วนะ ซ่าแล้วนะ โอ้นี่ที่โล่งๆเลย
โอเคสองคน
ไป ไปสนาม สนามหญ้า ทางนี้ค่ะ ระวัง อ่ะ ระวังมอเตอร์ไซค์ ระวังมอเตอร์ไซค์ โอ้ ว้าว โอ้โห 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 สปัน โอ้โห โอ้โห คล่องจังเลย เฮ้ย เจลินไม่ อ๋อ เจลิน ในท่อเหรอ
ว้าว
โอ้
กลัวเลย
อืม
รอก่อนนะ รอก่อนนะ ทีละคนนะ
ทีละคนนะลูก
โอเค อ่ะลงได้ค่ะ
โอ้โห โอ้จะถีบป๊าป๊าแล้วเหรอ อ๋อแกว่งเองใช่ไหมเฌอปันแกว่งเองใช่ไหม
เก่งมากเลย
โอ้โห เออ
โอ้โหชลินได้ไหมน่ะ
เชลินแกว่งเป็นไหมคะ เนี่ยโยกไปด้วยโยกไปด้วยอ่า
เอ อ่าเก่งมากไหนชลินเงยหน้ามาสิมองกล้องด้วย
จ๊ะเอ๋
สุดยอด เก่งมาก ไหนบ้าง
ใจ ระวังพื้นนะลูก บนสีเขียวๆนะ ดูทางด้วยนะลูกระวังตกนะคะ
ป๊าป๊ามาแล้ว